เริ่มต้นวันนี้สนามข่าวเจ็ดสีกับข่าวที่ระทึกเลยกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อเที่ยงคืนนิดๆที่ผ่านมานี้เองนะคะหลายคนเห็นภาพแล้วแบบเอ๊ะเดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรขึ้นเอาก่อนอื่นคุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูภาพที่ชาวบ้านเขาแห่แชร์กันก่อนค่ะ นี่คุณผู้ชมคะคือภาพนี้เนี่ยหลายคนเห็นแล้วบอกโอ้โหนี่มันชัดเจนนะเห็นแล้วแตกตื่นตกใจเลยอ่ะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะเกิดแผ่นดินไหวที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดในร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะโดยมีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งมาโพสต์เอาไว้ภาพที่เราเห็นเนี่ยได้ยินเสียงด้วยนะคะได้เนี่ยเห็นทั้งภาพได้ยินทั้งเสียงเสียงมันดังมากนะ
สั่นเลยนะคุณผู้ชม
แล้วมันเหมือนกับเสียงมันเหมือนฟ้าผ่าเลยอะแล้วก็มีการสั่นสะเทือนนะคะประมาณสักเจ็ดวินาทีขณะเดียวกันกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งก็จับภาพการสั่นสะเทือนของเหตุแผ่นดินไหวนี้ไว้ได้เช่นกันไปดูภาพต่อค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมคะคือจับภาพได้ทั้งสองมุมเลยซึ่งบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะทางด้านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะนางสาวชมภารีชมพูรัตน์มีการออกประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็แจ้งบอกว่าเมื่อเวลาเที่ยงคืน สิบเจ็ดนาที ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดแผ่นดินไหวจุดศูนย์กลางอยู่บริเวณตำบลไผ่ล้อมอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะคะแล้วก็ขนาดของมันเนี่ยความแรงอยู่ที่ สี่จุดห้า ลึกลงไป ห้า กิโลเมตร พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรู้สึกสั่นไหวเนี่ยก็มีที่จังหวัดพิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชรนะคะแล้วก็ประกาศเนี่ยมีการบอกด้วยนะว่าให้ระมัดระวังและตอนนี้นะคะ ทางศูนย์เฝ้าระวังแผ่นดินไหวกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวของทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องรวมถึงประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะคะก็ขอให้ติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนคุณรู้สึกอย่างไรคุณเข้าไปในทางเว็บไซต์ของทางกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวได้ไปส่งข้อมูลไปอัปเดตข้อมูลได้เช่นเดียวกันนะคะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวก็พบว่าทางเพจ Facebook Drama Addict เนี่ยมีการโพสต์รายละเอียดต่างๆนะแล้วก็ฝากย้ำเตือนประชาชนให้ระวังด้วยนะคะเพราะว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยมันลึกแค่ห้ากิโลเมตรนะคือถามว่าลึกไหมลึกไม่มากนะคะพอลึกไม่มากเนี่ยถึงแม้ว่าขนาดของมันเนี่ยจะประมาณสัก
ครับ
สี่จุดห้า แต่หลายคนก็บอกว่ารู้สึกเนี่ย คือแรงมากนครสวรรค์ก็ยังรู้สึกได้กำแพงเพชรบ้านก็สั่นเหมือนกันนะคะโลกโซเชียลก็ออกมาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานานะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เมื่อก่อนเข้ารายการนี้เลยปุ้มโทรไปอัปเดตข้อมูลกับทางกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวของกรมอุตุนิยมวิทยาสอบถามก่อนเลยบอกว่า เออครั้งก่อนเนี่ยที่เราก็ตกอกตกใจกันไปแล้วนะคะ
ครับ
คือครั้งนั้นเนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้น สิบเก้า มิถุนายนมาครั้งนี้เนี่ยแค่ สิบ วันเกิดแผ่นดินไหวอีกแล้ว
อืม
ค่ะ
ประชาชนตั้งคำถามนะบอกว่าทำไมช่วงนี้แผ่นดินไหวบ่อยจังนะคะทางเจ้าหน้าที่ทางหัวหน้าที่นั่นก็บอกว่าต้องอธิบายคุณเปรมสุดาแบบนี้นะว่าจริงๆแล้วแผ่นดินไหวเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นประจำอยู่ที่ว่ามันจะไหวมากไหวแรงความแรงขนาดมันจะมากน้อยขนาดไหนนะคะสำหรับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่พิษณุโลกนั้นเป็นรอยเลื่อนที่อาจจะยังไม่เคยได้รับการสำรวจมาก่อนหรือเรียกว่าเป็นรอยเลื่อนแบบ
อืม
hidden fault นะคะไม่ได้มีการสำรวจก่อนหน้านี้ตามที่ของกรมทรัพยากรธรณีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย เหมือนเป็นข้อมูลใหม่หลายคนบอกว่าเนี่ยมันเป็นจุดเกิดเหตุนี่นะมันเป็นรอยเลื่อนเนี่ยที่เกิดขึ้นใหม่เป็นแบบนั้นจริงไหมก็จุดศูนย์กลางถือว่าเป็นจุดใหม่ที่ไม่เคยเคยเกิดเหตุมาก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้ สิบเก้า มิถุนายนเกิดแผ่นดินไหวที่ตอนนั้นน่ะคนในกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีจำได้ไหมรู้สึกได้ช่วงเช้าๆสั่นไหวเนี่ยอันนั้นเนี่ยเกิดนอกชายฝั่งของเมียนมาไปความแรง
ค่ะ
หกจุดศูนย์ นะคะแล้วก็ลึกลงไป สิบ กิโลเมตรคือแรงกว่านี้ลึกกว่านี้แต่แน่นอนล่ะมันก็กระทบมาถึงประเทศไทยเราก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยยังไม่แรงขนาดนั้นแต่มันตื้นมากกว่าทีนี้เฝ้าระวังต่อจากนี้ก็คือตอนนี้ทางกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวก็มีการจับตาดูว่าหลังจากนี้จะมีการเกิด after shock หรือเปล่านะคะตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาจนตอนนี้ เจ็ดโมงกว่าๆนะ
ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้เช็คก็คือยังไม่มี
อืม
นะคะอย่างไรก็ตามก็บอกว่ายังไงมีการติดตามแล้วก็เฝ้าระวังกันอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานนะคะรวมถึงพี่น้องประชาชนถ้าเกิดคุณกังวลใจคุณก็โทรเข้าไปสอบถาม
ค่ะ
ได้นะหรือว่าไปอัปเดตข้อมูลต่างๆได้นะคะในทางเว็บไซต์ของทางกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
อืม ครับ ส่วนเรื่องแนวทางการช่วยเหลือการเยียวยาเนี่ยนะครับ ทางกรมป้องกัน ทางกรมปภเนี่ยนะครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองก็มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็ตอนนี้ประชาชนในพื้นที่ที่รับผลกระทบก็มีความตื่นตระหนกนะครับ ก็ไปทำความเข้าใจแล้วก็แนะแนวทางปฏิบัติด้วยนะครับ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีความสูญเสียจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยนะครับ ทรัพย์สินต่างๆเองสามารถโทรขอความช่วยเหลือได้นะครับ ที่สายด่วนปภรับแจ้งเหตุโทร หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือว่าจะรายงานผ่าน
ค่ะ
Facebook Live ของเราเข้าเข้ามาก็ได้นะครับ
ค่ะ